เดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องกุ้งนะครับถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้าย ระหว่างรถคันหน้ากับรถคันหลังนะครับโอเคเปิดไฟฉุกเฉินตัวนี้ครับ เปิดไฟเพื่อป้องกันไม่ให้รถคันหลังเขาขึ้นมาบังท้ายรถเรานะเวลาเราถอยหลังปล่อยรถไหลเลยเข้าเกียร์ดีแล้วปล่อยรถไหลเลยเดินหน้าไปครับให้หน้ารถเราเลยรถคันนี้ไปก่อนโอเคหยุดครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วก็หันตัวไปมองให้ท้ายรถกระบะของเรานะอยู่ตรงท้ายรถเก๋งคันนี้ถ้าเรามองท้ายรถกระบะยากเรามองตรง ตัวอักษรสีดำๆเนี่ยนะครับเห็นไหมให้ทะแยงตรงกับท้ายรถเขาพอดีเลย หยุดรถนะครับเราจะหมุนพวงมาลัยครั้งที่หนึ่ง เราจะให้รถไปทางด้านซ้ายคือเราจะถอยด้านซ้ายเราหมุนซ้ายให้สุดเลยครับใจเราอยากจะให้รถไปทางไหนเราหมุนไปทางด้านนั้นหมุนให้สุดค่อยๆหมุนนะโอเคหมุนสุดแล้วคลายพวงมาลัยออกนิดนึงดีครับ มองกระจกมองข้างด้านขวาแล้วปล่อยเบรกช้าๆให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกับไฟหน้าของรถเก๋งคันหลัง คือไฟที่ติดกับฟุตบาท อีกครับ อีก หยุดครับ แล้วก็เมื่อกี้หมุนซ้ายสุดคืนกลับให้โลโก้หงายมา2ครั้งนับ1นับ2โอเคปล่อยเบรกครับ ปล่อยรถไหลช้าๆนะตอนนี้ รถเราจะถอยลงไปทำมุมประมาณ45องศาให้ด้ามจับประตูแรก อยู่ตรงกับฟุตบาทช้าๆอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง พอแล้วก็หมุนขวาสุดเลยหมุนขวาจ้ะทำไมเราต้องหมุนขวาเพราะท้ายรถเรา ชิดไปทางซ้ายเราต้องหมุนขวาให้สุดโอเคหมุนให้สุดเลยนะ สุดแล้วคลายไปแล้วกลับออกมานิดนึงดีครับมองหน้ารถครับ จะปัดชนท้ายรถเข้าไหมมองกระจกมองข้างด้านซ้าย หันไปมองกระจกมองข้างด้านขวาด้วย หันมองกระจกมองข้างด้านซ้ายหันไปมองข้างหลังด้วยช้าๆก่อนแล้วก็มองกล้องด้วยถอยนิดนึง อีกนิดนึงครับถ้ามีกล้องมองกล้องจะเห็นชัดกว่า รถตรงขึ้นกลับเลย นับ1นับ2ดีครับโอเค ดึงเบรกมือ แล้วก็เข้าเกียร์ P parking โอเคครับนี่คือการถอยเข้า จอดเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายนะครับได้ในครั้งเดียวนะโอเคสมมุติเราขับออกครับเบรกก่อนครับแล้วก็เข้าเกียร์ D แล้วก็ลดเบรกมือลง ปิดไฟฉุกเฉินเปิดไฟเลี้ยวขวาแทน หมุนขวาให้สุด โอเคนะค่อยๆหมุนนะหมุนสุดปุ๊บคืนอะไรกลับนิดนึงเพื่อป้องกันให้ระบบพวงมาลัย power เราเสียเร็วนะมองกระจกข้างด้านขวาครับ มีไหม
ไม่มีค่ะ
สลับมองข้างหน้ามีไหมโอเคให้หน้ารถเราพ้นท้ายรถเขาก่อนขึ้นอีกครับขึ้นอีก หรือจะให้คานตัวเนี้ยคาน A ด้านซ้ายอยู่ตรงกับไฟท้ายด้านนอกของรถเก๋งหยุดครับ แล้วก็คืนกลับ1 2เนี่ยถ้าเรามองจากกระจกมองจากกระจกเนี่ยมีรถมาไหมไม่มีแต่หันไปมองนี่นี่หันไปมองนี่นี่หันไปมองเห็นไหมเห็นไหมหันไปมองเห็นไหมโอเคปล่อยรถไหลครับ เพราะฉะนั้นถ้ารถเราเฉียงออกมาลักษณะ45องศาแบบนี้นะ การมองกระจกเนี่ยมุมในการมองเนี่ยจะมองไม่เห็นรถที่เขากำลังมาทางขวาเพราะฉะนั้นจึงจะต้อง เหลียวนะครับหันศีรษะไปมองนะโอเคครับตรงไปเลยครับ